สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับพันธุกรรมดีๆราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับพี่น้องบรรยากาศคุ้นเคยนะครับวันนี้พบกัน อยู่ที่พิกัดของพลอยใสฟาร์มครับพี่น้องอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามทักทายกับน้องจอยได้เลยครับกับแม่มุ้ยแม่มุ้ยสวัสดีครับผม น้องจอยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ได้มาจักตัวจะโคมเนาะครับน้องจอย
มี 4โคมค่ะ
วันนี้มีอยู่
เป็นแม่ F1 ลูก F2 ค่ะ
4 โคม
แล้วก็บ่เป็น F ก็มี
F1 F2 แล้วก็ธรรมดาก็มีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับพิกัดนะครับตั้งอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับการรับการตำหนิก็จักมือครับผม
กะ ครึ่งเดือนค่ะ
เครื่องเดือน15มือเนาะรับประกันตำหนิ
ค่ะมีใบรับประกันให้ค่ะ
มีใบรับประกันครับบัวทองมีคลิปวิดีโอการตรวจทุกตัว
ค่ะ ตรวจทองให้ค่ะมาตาตรวจในทอง
การขนส่งเป็นยังไงครับผม
การขนส่งกะเขตอีสานค่ะ
ส่งฟรีเลยเนาะ
ค่ะ
อีสานส่งฟรีแต่ถ้าพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับอยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับวัวทุกตัว ต่อรองได้ทุกตัวครับแถมส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ราคาตรงกันกับส่งฟรีได้ทุกหม่องแล้วครับพี่น้อง เอาไปตัวไหนก่อนเนาะครับ
เอาเป็นโคมนี่ก่อนกันเลยค่ะแม่ F1 ลูก
เอาคมใหญ่ๆนี่เนาะ
F2
โอ้ตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง
ค่ะโคมใหญ่เลย
ไซส์ใหญ่บิ๊กเลยครับ แม่ F1 นะครับเบอร์478ครับ กับลูกสาวนะครับเนาะ
ค่ะ ลูกสามได้ประมาณ3 เดือนกว่าค่ะ เป็นลูกช็อกโกแลต
ลูกสาว <coughs> ได้3 เดือน ลูกของช็อกโกแลต3 เดือน อ่ะพี่น้อง นี่นอกตั้งๆแบบนี้นะครับ เป็น F2 นะครับเนาะได้3 เดือนสวยๆเลยครับ
ค่ะ แม่ก็เริ่มจะมีอาการเป็นสัดแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่
อ๋อแม่เริ่มมีอาการเป็นสาวแล้วเนาะ
งรอบแรก ค่ะกับปล่อยไว้รอบหลังยังสิผสม ค่ะ
แม่สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
น่าจะประมาณ145ไปหา 150ได้ค่ะ
ประมาณ 145ไปถึง150นะครับ บดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นลูกโตที่ไหนครับ
เป็น ลูกที่2ค่ะ
ประมาณลูกตัวที่2ตำหนิมีหม่องใดบ้างครับผม
บอค่ะ รับประกันตำหนิทุกโตค่ะ
รับประกันตำหนินะครับพี่น้องในสัญญาระบุชัดเจนนะครับไม่มีตำหนิ ถ้ามีตำหนิตรงไหนก็จะแจ้งพี่น้องก่อนนะครับ ลูกสาว ช็อกโกแลต3 เดือนครับพี่น้องหนอกตั้งๆครับแผ่นหลังกว้างๆ ตัวยังไงแบบนี้ครับ แม่ F1 ลูก F2 โคมนี่เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
49,500 บาทค่ะ
49,000ได้พี่น้องแม่บักใหญ่เลย กับลูกสาวช็อกโกแลตครับพี่น้องสวยๆ อันนี้คือวัวที่มีการพัฒนาสายพันธุ์นะพี่น้องจด F ให้พี่น้องตี F แล้วตีเบอร์ให้เรียบร้อยครับ เอกสารใบนี่ได้ครบทุกตัวนะครับเนาะแต่ว่าบางตัวก็อยู่ระหว่าง การจดอยู่เนาะ
ค่ะส่งจดอยู่ค่ะแต่รับประกันได้ 100%ค่ะทุกโตค่ะ
ครับแต่ว่าจะส่งตามไปให้พี่น้องนะครับ แต่รับประกันว่าใบ F ได้ทุกตัวนะครับ แม่ F1 ลูก F2 ลูกสาวช็อกโกแลตครับ 49,000 บาท ต่อรองได้นะครับต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี ทั่วภาคอีสานอีกครับไซส์ใหญ่ๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง เชื่องเชื่องครับพี่น้องแม่ F1 ลูก F2 สวยๆครับนี่จัดโปรยพี่น้องเลยครับ ราคาต่อรองเลยนะครับเบอร์แรกครับโอ้สุดยอดครับ เบอร์ต่อไป
ค่ะเอาเป็นโคมนี่ค่ะอันนี้กับแม่ F1 ลูก F2 ค่ะ
อันนี้ก็แม่ F1 ลูก F2
ค่ะแม่ 485ลูก
ลูกสาว
486
ลูกสาวเป็นของผู้ใดครับตัวนี้
ลูกสาวนี่เป็นของ KF31 ค่ะ
KF31 จักเดือนแล้วครับ
ได้4 เดือนค่ะ
4 เดือนพี่น้องดูลูกสาว KF31 4 เดือน แข้งขาใหญ่ๆครับสูงร้อยเท่าไรครับตัวนี้
น่าจะร้อย
25บวกๆเนาะ
ค่ะ
เกิดจากแม่ตัวนี้นะครับแม่เพิ่นกำลังกินยา เป็นลูกตัวที่ไหนครับ
เป็นลูกแรกค่ะ
เป็นลูกแรกเนาะแม่สดลูกสวย ลูกสาว KF31 นะครับพี่น้องนี่กำลังเขาคมอยู่นี่ นี่สวยๆเลยครับ นี่สวยๆเอาไล่ไป แม่ทับไหมครับตัวนี้
แม่บอค่ะก็เริ่มมีอาการเป็นสัดแล้วค่ะแต่ว่าก็ต้องปล่อย
เริ่มมีอาการเป็นสัดเนาะ
ค่ะเห็นชัดเจน
แม่ F1 ลูก F2 พี่น้องใจลูกงามๆครับ นี่สวยๆแล้วครับกินหญ้าเก่งๆนะครับพี่น้องง่วงงามกินหญ้าเก่งทุกตัวนะครับ ตำหนิมีหม่องไหนบ้างครับ
บอค่ะ
ไม่มีตำหนินะครับโคมนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
49,000 บาทค่ะ
ราคาเดียวกันเลยเนาะ
ค่ะ
แม่ F1 ลูก F2 ครับสวยๆถูกตัวละ 20,000 กว่าบาทครับพี่น้องอันนี้คือวัว F1 F2 นะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากพัฒนาเป็นเลือดลอยไว้ๆครับต้องเอา F1 F2 แบบนี้แหละครับไปพัฒนา เพิ่มมูลค่าแห่งวัวของครับ แม่เริ่มมีอาการเป็นสัดแล้วนะครับแม่ก็สูงร้อยเท่าไหร่ครับร้อย
ประมาณ140 ลบๆค่ะ
<coughs> ประมาณ140 บวกลบเนาะ
ประมาณ 140 ได้ค่ะ
นี่กำลังกินยา <laughs> ลูกสาวไปพุ่นแล้วครับ 49,000 ราคาเดียวกับโคมแรกเนาะ หรือว่าพี่น้องอยากยก2โคมก็ได้
ค่ะ
โคมต่อไปแล้วครับผม
ค่ะตัวต่อไปก็เป็นแม่ F1 ลูก F2 ค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็เปิดแยกให้ค่ะเพราะแม่เพิ่นท้องได้6 เดือนกว่าแล้วค่ะ
เปิดแยกก็ได้ยกก็ได้เนาะ เอาซื้อ2ได้3ครับพี่น้องนี่แม่ลูกลูกสาว สวยๆเลยครับ เป็นแม่โบ๊ทนะครับแดงโบ๊ททั้งแม่ทั้งลูก ลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
เป็นลูกบิ๊กโชว์ค่ะหัวโล้นธรรมชาติพี่ตัวเนี้ย
บิ๊กโชครับ490 F2
หัวโล้นธรรมชาติ
โลนธรรมชาติครับแม่ F1 ลูก F2 ลูกสาวสิบ่130แล้วทีนี้
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
<laughs> ประมาณ130เนาะบวกลบละกัน
ค่ะ
ส่วนแม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่นี่สูงประมาณ140บวกค่ะ
แม่สูงประมาณ
140กว่า
140บวก พี่น้องแข้งขาใหญ่นะครับ เป็นลูกตัวที่ใดครับ
เป็นลูกสองในท้องค่ะท้อง6 เดือนกว่าแล้ว
ลูกสองในท้องเอา แม่ท้องกี่เดือนครับนี่
ท้อง6 เดือนกว่าค่ะท้องอันดามันแยกเพศ
แม่ท้องอันดามันแบบแยกเพศครับ นี่พี่น้องแม่ท้องอันดามันแยกเพศ6 เดือน อ่ะสวยๆเลยครับพี่น้องซื้อ2ได้3แม่ F1 ลูก F2 ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องสายพัฒนาราคาเกษตรกรเลยครับวันนี้ เบิ่งทายครับ สวยๆเลย โคมนี้น้องจอยเปิดไว้เท่าไหร่ครับผม ซื้อ 2ได้ 3เอาเปิดแยกก่อนเนาะ
ไอเปิดแยกค่ะพี่ ค่ะ
เพื่อพี่น้อง
แม่ F1 ท้อง6 เดือนนี่กะ
ท้อง6 เดือน
เปิดไว้39,000ค่ะ
39,000นี่คือท้อง6 เดือนอันดามันแยกเพศนะครับพี่น้องโอกาสเป็นตัวเมีย
ค่ะ แยกเพศ จ้ะ
75% เนาะ
ค่ะ
ครับพี่น้องนี่
ลูกอะ เปิดไว้39,000ค่ะ F2 หัวโล้นธรรมชาติ
สาวน้อย F2 ครับ F2 โล้นธรรมชาติ 39,000แม่กะ 39,000พี่น้องมักตัวใดเอาตัวนั้นครับพี่น้อง นี่หรือว่าสิยกคู่กันเลยเนาะ
ค่ะประธานยกคู่กับพิเศษ65,000ค่ะ
ยกคู่ 65,000ว่ามันก็คุ้มคักแล้วเนาะ 39,000 39,000มันสิเป็น 70,000 กว่าพอนี้ครับพี่น้องแต่ว่านี่คือถ้ายกคู่ 65,000ครับพี่น้อง เอาสุดคุ้มครับนี่คือซื้อ2ได้3นะครับ 65,000แม่ก็ท้องอีก6 เดือน เฉลี่ยกับลูกในท้องก็ถึงตัวละ 20,000 นิดๆครับ นี่อันนี้คือวัว ที่ จด F นะครับพี่น้อง F1 F2 ยกโคมคู่นี้นะครับ 65,000 บาท ยังต่อได้อีกป่ะครับ 65,000 นี่
กะ
ต่อได้อีกน้อยเนาะ
บัถ้าไกลกะส่งฟรีให้ค่ะแต่ว่าบัถ้าใกล้ กะลดได้ได้นึงค่ะค่ะ
ลดได้เนาะ พี่น้อง <laughs> เอาตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกโคมสุดท้ายนะครับน้องจอยเนาะ
ค่ะ
ครับเป็นแม่ลูกลูกสาวครับพี่น้องกำลังกินหญ้าอยู่เด้อครับนี่ เป็นแม่ลูกลูกตัวเมียลูกไผครับอันตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกของเจมบอลค่ะได้3 เดือนกว่า
เจมบอล007ได้3 เดือนเกิดจากแม่ตัวนี้นะครับแม่สูงประมาณ140 กว่าเนาะ
ค่ะ 140 กว่าๆค่ะค่ะ
ประมาณ 140กว่าครับพี่น้องเป็นลูกตัวที่ไหนครับ
เป็น ประมาณลูกแรกลูกสองเนี่ยค่ะ
ประมาณบ่1กับ2เนาะ
ค่ะ
เบิ่งลูกสาวครับอันนี้ลูกสาวเจมบอล อันนี้เขามันหล่นป่ะครับ บ่ต้องเฮ็ดเขา
มันบ่มีไหม
น้อยๆเนาะ
ค่ะ
พี่น้องนี่ลูกสาวสวยๆครับอายุประมาณ3 เดือนเนาะ
ค่ะ
อายุประมาณ3 เดือนครับนี่กินหญ้าเก่งนะครับพี่น้องนี่สำหรับคนงบบ่หลายครับพี่น้องเอาไปต่อยอดเอาแม่สูงประมาณ140กว่าหางลามสวย มือเรื่องดีตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่ค่ะ
ตำหนิไม่มีครับ คมนี้น้องจอยเปิดไปเท่าไหร่ครับ
37,000 บาทค่ะ
37,000 บาทอันนี้คือสำหรับผู้งบมาหลายพี่น้องถึงตัวละหมื่นกว่าบาทครับ แม่ทับไป
บ่ค่ะกะมีเริ่มอาการเริ่มเป็นสัตว์แล้วค่ะแต่ว่า
แม่เริ่มมีอาการเป็นสัตว์เนาะ
ก็ต้องรอรอบ ค่ะ
37,000นี่ได้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพี่น้องนี่สวยๆเลย
พอรอบแรกหนูสิบ่ผสมอยู่แล้ว
หนังหนาๆแบบนี้กินยาเก่งๆ37,000 บาท ต่อรองได้เนาะ
ค่ะ
ส่งฟรีอีสานอีกพี่น้องราคาส่งก็หลายพันแล้วครับพี่น้องนี่ สวยๆเลยครับ อีกบ่โดนก็ได้ทับแม่ครับพี่น้อง ลูกก็ใหญ่ไปหนา แม่ก็ติดท้อง พี่น้องเอาไปพัฒนาต่อยอดเอา30,000 กว่า นี่สวยๆตำหนิไม่มี กินยาแข่งกันครับพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูกครับ
กินเก่งค่ะ
โอ้กินยาเก่งแห้งครับปากกว้างๆแม่สูง140กว่านะครับนี่โคมนี่แหละครับพี่น้อง37,000 บาทครับต่อรองได้ สวยๆเลย แต่ว่าถ้าพี่น้องอยากจด F ก็ตี F เลยเนาะ
จดให้ค่ะหนูจดฟรีให้เลย
จดให้ได้นะครับพี่น้อง จดฟรีพร้อมพี่น้องโอ้
ค่ะ
จดฟรีพร้อมพี่น้อง
จด แม่นค่ะ
จดตีเบอร์
บ่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม
บ่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มพร้อม
ค่ะ
พี่น้อง
กะไปให้
คันอยากตี F
ลูกค้าถืกๆไปเลย
พร้อมเป็นลูกเจมส์บอนด์เนาะ
แม่นค่ะมีใบมีหลอดให้ครบค่ะ
ตี F มีใบมีหลอด
ส่งจดได้ค่ะ
ตีเบอร์ให้พร้อม ราคายังราคาเก่าอยู่
ค่ะ
โอ้พี่น้องนี่คือโปรโมชั่นครับ แถมตีเบอร์ให้พร้อมถ้าพี่น้องอยากให้ตีเบอร์เนาะ
ค่ะ
เบิร์ดไหมครับวันนี้
แล้วก็พวกยาบำรุงพยาธิก็คือฉีดให้ทุกโตค่ะ
ฉีดให้เรียบร้อยเนาะ
แม่นค่ะเรียบร้อยทุกโต
ฉีดยาบำรุงยาถ่ายพยาธิให้เรียบร้อยครับพี่น้องมีหน้าที่เลี้ยงให้มันออกแม่แพร่ลูกอย่างเดียวครับนี่มื้อนี้มีอยู่4โคม
ค่ะ เลี้ยงอย่างเดียว
ราคาย่อมเยาครับพี่น้อง แม่ลูกลูกแม่แม่ท้องก็มีแยกเพศก็มีพี่น้องมาเป็นไปโทรมาสอบถามได้สุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องได้ครับผม
ค่ะ 0637342326 ค่ะ
ครับผม
แล้วก็เป็น ID ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้ล่ะค่ะแล้วก็
เบอร์นี้เนาะเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ค่ะ ไอ้เฟซบุ๊กกับพลอยใสฟาร์มค่ะ
Facebook กับ พลอยใสฟาร์มเนาะหรือว่าผู้ใดอยากเข้ามาชมในคอกในฟาร์มครับพี่น้องมีงัวให้หลายนะครับพี่น้องบ่ได้เอามาถ่ายพี่น้องเบิ่งเป็น 40-50 โตแล้วครับข้างในพี่น้องมัก ก็คอยโทรมาสอบถามนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคๆมันๆที่เก่าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ